ใช้บัตรเครดิตให้ปลอดภัยนะคะ KTC เขาออกบัตรใหม่เป็นแบบบัตรใสนะคะ ตั้งแต่ต้นปี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech ไว้ด้วยค่ะ ส้มเคยเห็นบัตรนี้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้สมัครนะคะ แต่ล่าสุดมันมีเหตุการณ์ค่ะ ตอนเราจ่ายบิลร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ หันไปเห็นนะคะ น้องเขาพลิกดูบัตรด้วยค่ะ ใจหายวาบไปเลย คือเวลาเรายื่นบัตรเครดิตให้พนักงานนะคะ มันคือความเชื่อใจล้วนๆเลย เพราะบัตรโดยทั่วไปนะคะ ส่วนมากจะระบุหมายเลขบัตร 16 หลัก แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงเจ้าของบัตรที่ด้านหน้า ส่วนพลิกด้านหลังนะคะ ก็จะมีเลขความปลอดภัยหรือเลข CCV 3 หลักค่ะ หากใครมีข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้นะคะ บัตรที่จะมาแก้ปัญหาก็คือของ KTC นะคะ เขาออกบัตรออกมาเป็นแบบใสอย่างเท่เลยนะคะ ไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ แต่ว่าสามารถเอาไปแตะจ่ายใช้งานได้ ที่สำคัญนะคะ เลขความปลอดภัยของเขานะคะ มันจะมีการสร้างขึ้นเมื่อมีการใช้งานเท่านั้น และเลขความปลอดภัย 3 หลักจะอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ โดยตัวที่ generate ออกมานี้นะคะ จะเรียกว่าเป็น Dynamic CVV ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากตัว Mobile Application นะคะ
กดสมัครได้ด้วยตัวเองผ่าน KTC Mobile ไม่มีค่าแรกเข้า แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพด้วยค่ะ